สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ผมก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ผมชื่อแทน อยู่บ้านนอกนี่แหละครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเมืองกรุง ผมในขณะที่กำลังขี่รถอยู่ ผมก็ได้ไปติดไฟแดงอยู่จุดหนึ่ง แล้วจากนั้นก็มีเสียงโทรศัพท์ของผมดังขึ้น ผมจึงหยิบแล้วกดมารับ สิ่งที่ผมได้กิน คุณปู่ของผมได้จากผมไปแล้ว แต่ผมก็ไม่สามารถกลับไปส่งคุณปู่ขึ้นสวรรค์ยันหมู่บ้านเล็กๆของคุณปู่ได้ เพราะเหตุผลใด ผมจะเล่าให้ฟังครับ ต้องกลายย้อนไปตอนเด็กๆ ที่ผมอาศัยอยู่กับพ่อและแม่ ผมถ้าปิดเทอมวันไหน ก็จะต้องไปอยู่กับคุณปู่ แล้วกลับมา แล้วจึงมีวันหนึ่ง ที่ผมปิดเทอม แล้วผมจะต้องไปอยู่กับคุณปู่ เพื่อให้คุณแม่และคุณพ่อทำงาน แล้วหาเงินเลี้ยงผมต่อไป โดยผมจะสัญจรด้วยรถจักรยาน ขี่ไป2 ชั่วโมง แล้วจะไปถึงบ้านของคุณย่าและคุณปู่จนผมนั้นไปถึงบ้านของคุณตาและคุณปู่ในวันนั้น คุณปู่ก็ต้อนรับผมเป็นอย่างดีอย่างเช่นเคย ที่เคยทำเหมือนเทอมก่อนๆที่ผมปิดเทอมแล้วมาอยู่ด้วย คุณปู่เลยบอกผมว่าวันพรุ่งนี้เช้า ปู่จะไปทำสวนหลังบ้าน คุณปู่ของผมเลยชักชวนผมไปด้วย ผมก็ตอบตกลงแล้วคุณปู่ก็บอกว่าไปนอนได้แล้ว ผมก็ตอบตกลง แล้วตัดไปที่เช้าวันต่อมา ในขณะนั้นในตอนเช้าคุณย่าก็มาปลุกผม ให้ผมไปแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวแล้วเตรียมไปที่สวนหลังบ้านได้แล้ว ผมก็ตอบตกลงตามนั้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ไปทำตามที่ท่านบอก ผมแต่งตัวเตรียมลงไปสวนในตอนพอไปถึงสวน ในขณะที่คุณปู่กำลังทำสวนอยู่ ผมก็ได้ขอคุณปู่ไปเล่นแถวแถวสวน คุณปู่ก็อนุญาตให้ผมไปเล่น ผม ก็ดีใจแล้วไปเล่นตามประพฤติในพฤติกรรมของเด็กทันที ในขณะที่ผมกำลังนอนเล่นอยู่ใต้ต้นไม้ ผม ก็ได้ยินเสียง เหมือนสัตว์ประหลาดหรือตัวอะไรสักอย่างอยู่แบบนี้ โป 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 เมื่อผมได้ยินเสียงนั้น ผม ก็รู้สึก ว่ามันเริ่มไม่ดีแล้ว ผมจึงลงมาจาก ที่เปล แล้วมองตามหาเสียงนั้น รอบๆตัว โป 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 จนผม ไปหยุดที่บวกใบหนึ่ง ที่อยู่ในพุ่มไม้ใหญ่ ผมจึงพยายามสังเกต จนผมสังเกตดีๆว่ามัน กำลังขยับอยู่ แล้วผมก็สังเกตเห็นเหมือนมีผมของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังใส่หมวกนั้นอยู่ แต่เธอ มีลักษณะที่สูงเกินคนปกติ ผม จึงพยายามมองดีๆ จนเธอ นั้นได้หันมา เธอ ได้มองมาที่ผมอย่างจัง แบบเต็มๆตา ในหน้าตาสยองขวัญ พร้อมเสียงหัวเราะ โบ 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 ของเธอ ผู้หญิงคนนั้น มีลักษณะตัวใหญ่กว่าคนปกติ เท่าที่ผมเคยเห็นมา ผมจึงพยายามมอง แต่ผมก็ไม่กล้าสบตาสักเท่าไหร่ เพราะเธอมีใบหน้าที่น่ากลัวมาก จนผมต้องวิ่งไปหาคุณตาทันที คุณตาครับ คุณตาครับ ช่วยผมด้วย มีตัวอะไรก็ไม่รู้มองมาที่ผม ในขณะที่คุณตากำลังทำสวนอยู่ เกิดอะไรขึ้นหรอล้างลัก ทุกคนนะครับ พยายาม รอรับชมนะครับว่า คุณตาจะสามารถ ช่วย เด็กชายคนที่ชื่อว่าแทน ได้หรือเปล่า และผู้หญิงคนนั้น คือใคร ก็ไปลุ้นกันใน EP 2 นะครับ จบแล้วนะครับ เจอกันใน EP 2 นะครับ บ๊ายบายครับ